นี้ RUOK คนที่หนึ่งกับผม มาด้วยนะครับผม แล้ว RUOK หัวแคนมาพร้อมกับลูกแคน PS9 นี่ เฮ้ย มาเยือนห้องไฮไลท์โลแปด แล้ว เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย มาเลย มา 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 เอ้ย RUOK และโอมี่ ปักธงแรก เรียบร้อย <coughs> ปักธงแรกโดนผมเก็บไป ปักธงที่สองอ่ะ ปักดิ คือปักธงแรกไปยังไม่พอจะมาปักธงสองใช่ไหม ได้ โยกขวา แดง โอ้โห เหลืองแม่งเอ้ย เหลืองมันแค้วเลยน้อง โอ้ย
Double kill.
ปักธงสองตาย โอ้ย เอี้ย เป็นเกียรติอย่างมากนะที่แบบเก็บปักธงไปสองคน จุ๊บ มั่ว เชียร์เอ้ย เนี่ย พี่อายุ ผมขอใส่กับพี่ได้ไหม อายุ ขอใส่กับพี่ได้ไหม ผมแพ้พี่ 1-1 ไป ผมขอมาแก้ในห้องใหญ่ละกัน ได้ไหมพี่ มา เชียร์ RUOK บวก 1 โลแปดบวก 2 ถึง 1-1 ผมจะแพ้ อ๋อ ใส่กับคนนี้ก่อนเหรอ ได้ อายุบอกจะคิวสุดท้ายใช่ไหม โยกขวาออกมา โยกขวา แดง แดง โยกขวา เฮ้ย
Kill.
เฮ้ย ผมยิงลูกแคนอายุไป PS9 นี่ ผมยิง PS9 นี่ เหี้ย เหลือแค่อายุคนเดียว เฮ้ย เชียร์ RUOK บวก 1 โลแปดเมืองลาวบวก 2 เก็บคนของ RUOK ไปหลายคน มา โยกขวา เฮ้ย แดง แดง มา โอ้ย